สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าบัวบ้านสวนค่ะ ตะกร้าอันนี้ป้าบัวปลูก <coughs> ผักกวางตุ้งค่ะ แล้วกินยอดของเขาหมดแล้ว ทีแรกป้าบัวว่าจะเอาไว้กินแขนง แต่ว่าเพี้ยอ่อนเยอะมากค่ะป้าบัวก็เลยถอนทิ้ง แล้วก็จะมาปลูกคะน้าค่ะ มาปลูกคะน้าเห็ดหอมค่ะป้าบัวก็ซื้อดินมาเพื่อ เสริมค่ะ เสริมดินเนาะ เนี่ยค่ะ เสริมดินลงไปแล้วก็อันนี้เป็น ปุ๋ยมูลไส้เดือนของแท้ค่ะ เขาส่งมาให้ลูกชายรีวิวค่ะป้าบัวก็เลยเอาไว้1ถุง ตัดแบบนี้เลย นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เพราะว่าคะน้าของเราจะได้ต้นอวบเนาะ ต้นอวบต้น ใหญ่กรอบหวาน เป็นกระถางที่ปลูก กวางตุ้งเนาะป้าบัวไม่เทออกผสมค่ะเนาะเพราะว่ามันเหนื่อยป้าบัวก็ เพิ่งปวดท้องท้องเสียไป2 วัน2 คืนตอนนี้ก็ยังปวดอยู่นิดๆค่ะก็เลย ผสมดินซื้อกับ ปุ๋ยไส้เดือนเนาะปุ๋ยมูลไส้เดือนผสมกันแล้วตากแดดไว้ก่อนตอนเย็นถึงจะปลูกค่ะ เตรียมดินค่ะเตรียมดินไว้ก่อน อะไรก็ไม่เท่ามือเนาะใช้คาดก็ไม่สะใจ มือนี่แหละ สะสางนี่ ผสมไว้แบบนี้แล้วป้าบัวก็จะตากไว้แบบนี้ก่อนตอนเย็นก็จะรดน้ำให้ชุ่มแล้วก็จะเอาคะน้าเห็ดหอมมาปลูกค่ะ คะน้าเห็ดหอมเพราะว่าต้นกล้าที่ป้าบัวเพาะไว้นะมันยังมีอยู่เสียดายค่ะ จ้าป้าบัวก็วันนี้ก็เตรียมดินค่ะเตรียมดินไว้ปลูกคะน้าค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะคะ เดี๋ยวป้าบัวจะไปรดน้ำผักก่อนค่ะวันนี้ยังไม่ได้รดน้ำผักเลยค่ะคลิปนี้ป้าบัวขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ